สวัสดีครับผม พวกเรา Quicksand Bed นะครับ ผมเกมร้องแล้วก็กีตาร์ครับ
ผมเจสันร้องแล้วก็เบสครับผม
ผมพัดครับ เล่นคีย์บอร์ด
ผมน็อตมือกลองครับ
วิ่งขึ้นลงบันไดเร็วมาก
ผมขี่ม้าได้ครับ
กินเร็วมากๆครับผม
กระดิกหูได้ครับ
มือถือครับ
ต่างหูไม่ก็หมวกอย่างใดอย่างหนึ่ง
หูฟัง พี่เกมชอบพูดว่า เฮ้ยพวกเรา
โหพี่น็อตจะชอบพูดติดอ่างคำว่าผมแม่ง
คือ อ่ะถ้าถ้าผมรู้ตัวเลยน่าเป็นคำว่าเฮ้ยแป๊บนะ
ผมเลือกเป็นไอพัด
พี่เจสันแรกครับ เป็นกอดคอกันไปอะครับ
ผมกอดคอน็อตครับดูชีวิตน้องจะผ่านแล้วมาเยอะผมก็อยากเป็นกำลังใจ
ถ้าเป็น backup นับไหมครับ
เยโด
เฮ้ ย
ได้ใจแล้วหนึ่ง
ผมอยากตีกลองครับ
เล่นเบสแล้วกันครับ เห็นพี่เจเล่นแล้วเท่ เห็นแบบสาวๆติด
อยากเล่นคีย์บอร์ดอะ
งั้นเราก็สลับกันเลยแล้วกัน
ผมชอบชื่อหนึ่งอะคำว่าหลับหูหลับตา
เพลงกังฟูครับของลัสครับผม
Masquerade Ball ของ Dog White ครับ
อ่า เหมือนกันครับ
Bomb Attack ครับ บ้ายอ ผมเอาเป็น Ghost แล้วกันครับ
Future Me
ผมเลือก Future Me เหมือนกันครับ
มันฟังได้เรื่อยๆอะ
ก็มีเพลงหนึ่งเหมือนกันที่ติดหูเข้ามา แต่ว่ามันยังไม่ได้ปล่อย
อ่า
ปล่อยหน่อย ชื่อชื่อเพลง Essential
เฮ้ย ดินเทอร์เน็ต
Cory Wong ก็ได้ครับ
จอห์นเมเยอร์ไหม
อยาก feat กับ Big Bang ได้ไหมครับ คิดถึงครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อดีต
ขอบคุณครับ
ประสบการณ์ครับ
หล่อกันหมดเลยอ่ะ ไอซ์แลนด์ครับ
ทำตามใจครับ
เดวิดโบวีครับ
แฟชั่นโชว์
ถามว่าให้เลือกอย่างหนึ่งระหว่างไม่รู้ใจตัวเองกับรู้ตัวเองว่าไม่ได้รักแล้ว เลือกแบบไหนครับ
สุดยอด
แยโด
Round and round.
เข้าได้คมมากค่ะ บ๊ายบาย